ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถไฮบริดกันบ้างนะคุณผู้ชมนะ MG VS HEV อย่างนี้นะครับผมเป็น HEV ไฮบริดประหยัดน้ำมันนะคุณผู้ชมนะไม่ต้องชาร์จไฟเติมน้ำมันอย่างเดียวปั่นเป็นไฟฟ้าวิ่งได้สบายๆเลยนะคุณผู้ชมนะประหยัดค่าเดินทางแน่นอนคันนี้เป็นเจ้า MG VS 1.5 นะคุณผู้ชมนะคันนี้เห็นไหมหน้าตาเขานี่บอกเลยว่าหล่อมากคุณผู้ชมนะเป็นตัว X แบบนี้เลยกระจังหน้าใหม่มากๆคุณผู้ชมนะมาดูออปชันกันนิดนึงนะครับผมด้านหน้านะครับผมมันไฟหน้า projector lens มีไฟ daytime running light จัดให้แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะใครหารถประหยัดค่าเดินทางวิ่งทางไกล หรือว่าวิ่งในเมืองประหยัดประหยัดเนี่ยลองมาดูคันนี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะ บอกเลยว่าราคาเนี่ยถูกมากนะครับผม400,000เท่านั้นเองคุณผู้ชมนะสวยๆถูกๆแบบนี้นะครับผมล้อแม็กอลลอยยางใหม่4เส้นจัดให้เลยนะครับผมในส่วนของกระจกมองข้างนะครับผมได้เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าเรียบร้อยสีบรอนซ์เทาสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วก็มีกล้อง360จัดให้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีติดมาให้ด้วยนะครับผมด้านบนเนี่ยมี rack หลังคานะครับผมมี rack หลังคาจัดให้ใครจะขนของเนี่ยเยอะๆเนี่ยก็สามารถ turn ขึ้นด้านบนหลังคาได้นะครับผมอ่ะมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคุณผู้ชมนะนี่กว้างๆนะครับผมใหญ่โตมากนะคุณผู้ชมนะเป็นไฟเบรก LED เรียบร้อยแล้วมีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดให้ไฟเบรกด้วย3มีจัดให้ที่ปัดน้ำฝนอะไร ด้านหลังมีครบหมดเลยนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้กล้องด้านหลังมีจัดให้เช่นเดียวกันมันเป็นกล้องรอบคันนะคุณผู้ชมนะกล้องรอบคันปลอดภัยสุดๆนะจ๊ะในส่วนที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคุณผู้ชมนะเก็บของได้เยอะแน่นอนอุปกรณ์ผมให้ไปครบๆหมดจดแบบนี้คุณผู้ชมนะสภาพใหม่มากนะคุณผู้ชมนะมีไฟส่องสว่างให้จุดหนึ่งนะครับผมมีอุปกรณ์ผมให้ไปครบๆเลยนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้ ถ้าใครอยากได้นะคุณผู้ชมนะลองมาจัดคันนี้ได้ บอกเลยว่าราคาถูกๆมากๆ สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับผมสามารถผ่อนได้กว้างขวางนะคุณผู้ชมนะนั่งสบายสุดๆ ข้างในนี่หรูหรามากนะครับผมเบาะหนังรอบคันเป็นเบาะ two-tone ด้วยนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้มีจอตรงกลางนี่แบบยาวๆใหญ่ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะสวยงามพรีเมียมสุดๆเลยนะครับผมเบรกมือไฟฟ้ามีจัดให้ ด้านบนมี panoramic sunroof ด้วยนะคุณผู้ชมนะก็ค่อนข้างที่จะจัดเต็มออปชั่นเยอะมากคุณผู้ชมนะออปชั่นเยอะมากใครอยากได้นะพี่ลองมาดูก่อนนะครับผมไม่ต้องชาร์จไฟคันนี้เติมน้ำมันล้วนๆแล้วคุณผู้ชมนะวิ่งได้ไกลแน่นอนประหยัดค่าเดินทางแน่นอนเพราะเป็นรถ HEV Hybrid ประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับผมด้านหลังกว้างๆนะคุณผู้ชมนะมีแอร์ตอนหลังจัดให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับใครที่กลัวว่าจะเก็บของได้ไม่พอนะคุณผู้ชมนะคันนี้ก็สามารถพับเบาะได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะถ้าอยากได้นะคุณผู้ชมรีบเข้ามาจัดรีบมาจองมีแค่คันเดียวเท่านั้นสำหรับ MG VS แต่ที่จริงเข้ามาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะที่จริงเข้ามาเรื่อยๆถ้าใครอยากได้ลองทักมาก่อนนะครับผมลองทักมาก่อนคันนี้สามารถผ่อนได้ผ่อนถูกๆนะคุณผู้ชมนะ 7-8 พันเท่านั้นเองนะครับผมสวยๆแบบนี้ใครอยากได้ MG VS HEV แบบนี้นะครับผมลองมาจัดได้ วันนี้จัดมาให้แล้วทิ้ง contact ไว้ส่วนของด้านล่างถ้าอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้าว่าสนใจ MG VS